นมอร่อยอะมันจะมีไข่มุกอยู่ตรงไหนวะ
คุณหลอกดาวอีกแล้วช่วงเม้ามอยคนยุน
ดี
ดิงดิง
สวัสดีค่ะวันนี้มารีวิวกันนอกสถานที่นิดนึง หิวแหละ ดูออก อากาศก็หนาวแล้ว แล้วก็มายืนกินไอติม นี้คือพาเฟ่เป็นชาไข่มุก เป็นโฮจิชากับวานิลา มีไข่มุกด้วย ดูหน้าตามันก่อน ครีม ข้างบนเป็นครีม
อืม
อันนี้เป็นชา
มีอัลมอนด์ด้วย
อันนี้น่าจะเป็นนมไหม
เป็นนมแหละ
เหมือนกินชานมไข่มุกอะ
อ๋อก็มันเป็นไข่มุกไงพี่ ning บอกว่าเป็น
ทางไหนก็ได้
ทุกคนคะเรามาโหวตกันค่ะว่าเราจะใช้ข้างไหน โอ้ยลม
เออเนี่ยลมก็แรง
อร่อย
อัลมอนด์
ชิมผง
อร่อยตรงผม
ชิม แต่มันยังไม่ถึงอัลมอนด์เนาะ
ชาอร่อย
อันนี้ยังเป็นนมอยู่
นมกินนม
นมคาราเมล เป็นคาราเมลอันนี้ ตรงข้างล่างนี่แหละสีน้ำตาลน่าจะเป็นอัลมอนด์
นมอร่อยอะมันไม่หวานมากเลยเนาะ ลองชิมชา เหมือนกินชาจริงๆอะอันเนี้ย
เขาก็ไม่ค่อยกินไอติมนะ
มันจะมีไข่มุกอยู่ตรงไหนวะ ยังไม่เห็นลูกไข่มุกเลย
ค่ะ
แต่ตรงไอ้ตรงกลางเนี่ยเริ่มละลายแล้ว
ก็เป็นน้ำชาไข่มุกให้แล้ว
เออ อันนี้เป็นชาไข่มุกให้แล้วอะค่ะ ไอ้ตัวข้างบน
อื
จริงๆคิดว่าเป็นครีมเว้ย
ม
แต่ว่ามันเป็นไอติมแข็ง
คาราเมล
ไปตัก
แล้วอัลมอนด์กูอยู่ไหนวะหรือว่าแค่นี้
ไอ้มันโรยไว้เฉยๆ มันโรยไว้แค่ช่วงเนี้ย
โอ้ยคุณหลอกดาวอีกแล้ว
โอ้โห นี่ไงไข่มุกอ่ะ
อ๋อเลิศ
มันซ่อนอยู่ โอ้โห มองไม่เห็นหรอก ต้องกินออกก่อน
คุณป้ามา รถเรา
ดูไข่มุก2เม็ด ไข่มุกนิ่มอ่ะ
อัลมอนด์
ดี
ช่วงเม้ามอยคนยุน คุณป้าก็ยืนมองว่าทำอะไรกันนะ
<laughs> เอาก็คือจะสงสัยเรา
หนาวขนาดนี้มายืนกินไอติม
<laughs> คาราเมลอยู่ข้างล่าง
ไปตามนะคะยี่ห้อนี้
อืม
อร่อย รสชาติโดนใจคนไทย
ให้ชิมไข่มุกอะ มันเป็นเม็ดไข่มุกที่ไม่ได้อยู่ในชาไข่มุกไหมมันนิ่มอะ
มันต้องทำมาให้นิ่มกว่าเดิม
อืม
1 2 3
มันต้องอยู่กับนม
เย็นมือ
ไม่ได้อยู่กับไอตัวซี
อันนี้มันเป็นวานิลานี่ อันเนี้ยเป็นวานิลา
ชากับวานิลาชากับวานิลาอันนี้เป็น
อัลมอนด์
คาราเมลกับอัลมอนด์โอ้ยเม็ดกระติ๊ดหนึ่ง <chuckles> ไข่มุกไม่ได้เยอะอะไรเนาะกระจายกระจาย อืม หนาว <chuckles>
อ๋อ อร่อย ความอยากกิน
อืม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 
มันไม่ละลายง่ายด้วยนะเนี่ย มันแข็ง มันแน่นมากเลย
อืม เนื้อไอติมมันแน่น
มันขนาดยืนตากแดดมาตรงนี้ยังเป็นรูปทรงเหมือนเดิมเลย
เออ
โอ้ยเนี่ยเย็น
แล้วลมก็พัดมาหนาวไง
เสื้อกันหนาวตัวเดียวด้วย พี่ningยังมาใส่เสื้อ2ตัว
เย็นมาก
ถ้าเขาจะบอกว่าเขาจะกินไม่หมด
เก็บไว้ไม่ได้นะ
เขาจะปิดฝาเก็บไว้
เก็บไว้ไม่ได้นะละลายนะ
กลับไปก็กินน้ำคาราเมลแทน มันเริ่มเลี่ยงคาราเมลอ่ะ
อืม กินเข้าไปถึงข้างล่างแล้ว <chuckles> เป็นไข่มุกก็จริงแต่ไข่มุกก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอก จริงๆที่บ้านเราถ้าประมาณเนี้ย เฮ้ยหน้าคุ้นๆเอา <chuckles> โอไฮโอไซมัส <laughs> เจอคนญี่ปุ่นที่คุณรู้จัก
おはようございます。เดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยวแกก็ไปทักเรา
<chuckles>
สามุยหนอนี่
<chuckles>
สามุยมากมากเลย
หนาวแล้วแต่ก็มายืนกิน
ไม่คำถามแรกที่เห็นกินไอติมไงสามุย
อืม <chuckles>
ไม่หมดจริงๆไม่ไหวอย่าฟื้น
อืม อืม เรากินตั้งแต่แดดออกตอนเนี้ยแดดจะตกแล้ว <chuckles> มันนานขนาดนั้นเลยเหรอวะ
แดดหายไปแล้ว ไปแค่รีโอแล้วไหม <laughs> หนาว
หนาวเนี่ย
เข้าไปซื้ออะไรกับหนาวใส่ได้ไหม
เออ เออ ที่ซุปเปอร์นี่มัน ขายทุกอย่างตั้งแต่ของกินของใช้ยันเสื้อผ้า
มีฮอตแก๊ส <laughs> แก๊สผลอะไรนะเม็ดผัก
เออ ปิกนิก เออขายทุกอย่างอ่ะ
ทุกซุปเปอร์จะต้องมีของทุกประเภท
อืม
ถึงจะเป็นซุปเปอร์ที่เน้นเรื่องความสวยความงามแต่ก็ต้องมีของกิน
แล้วก็มี
แล้วก็มีของใช้ หนาวจริงนะเนี่ย
อืม
คนอยู่ในอุ้ย <laughs> อีกคนญี่ปุ่นนั่งอยู่ในรถ
กระโดดตบไปแล้วจ้ะ
คนญี่ปุ่นอย่างนี้แหละ อมยิ้ม เราก็ขับรถออกไปแล้ว
เนี่ย5 โมงแล้วอะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งอะมืดแล้วฟ้า มืดแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายไปแล้วไป